เห็นไหมเห็นไหม เห็นกล่องฟิวส์ไหม นี่ฝากล่องฟิวส์นี่เห็นไหม นี่ เนี่ยแหละ สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเลสนะมีคำถามเข้ามาเยอะนะครับว่า Toyota Revo อ่ะ ฟิวส์ที่จุดบุหรี่มันอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะสุดยอดเหมือนกัน คันนี้ติดกล้องมาแล้วนะแล้วพี่เขาบอกว่าขามันโดนตรงนี้บ่อยเดี๋ยวผมจะมาต่อไอเนี่ย ที่จุดบุหรี่ตัวเมียเนี่ยหลบหลบปลั๊กอันเนี้ยเข้าไปข้างในนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่าเราลื้อกันยังไงนะอันนี้ง่ายไม่ยากเท่าไหร่แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปดูฟิวส์ก่อนเพราะว่าฟิวส์มันอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวผมจะมุดลงไปแกะให้ดูนะ ฟิวส์มันอยู่ในนี้ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาก็ไปดูนะว่าฟิวส์มันอยู่ตรงไหนนะดูนะ หงายกล้องนี้นะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นกล่องฟิวส์ไหม นี่ฝากล่องฟิวส์นี่เห็นไหม นี่ เนี่ยแหละ มันมี มันจะมีฟิวส์อะไรมั่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยให้ดูเนี่ย เดี๋ยวผมอ่านให้ดูนะ มันจะมี มันจะมีฟิวส์ ที่จุดบุหรี่เนี่ยมีอีกหนึ่งอีกสองอ่าแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝน ไฟหรี่ ประตู แอร์แบ็กเหรอ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูนะว่ามันมีอะไรบ้างนะ เราก่อนที่เราจะมุดลงไปเราดูก่อนว่าฟิวส์ที่จุดบุหรี่อยู่ไหน Whisper นี่ power outlet ตัวที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้าตัวที่ห้าสิบห้าแอมป์นะครับฟิวส์ power outlet power outlet คือที่เสียบที่จุดบุหรี่ เดี๋ยวเรา มุดลงไปดูกัน วิธีเช็คฟิวส์นะครับ บิดกุญแจไว้ที่ เอ ซี ก่อนนะแล้วเราก็แล้วผมมันจะเอาไขควงเช็คฟิวส์เข้าไปเช็คข้างล่าง อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะไม่รู้มันจะเห็นป่ะนะแคบด้วย นี่นี่นี่ เมื่อกี้เขาบอกว่าตัวสิบห้าแอมป์นะ นี่ สิบห้าแอมป์ตัวนี้ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมไขควงทิ่มดู ชึบชึบมองไม่เห็น นี่ข้างหนึ่งไฟติดนะเราเดี๋ยวผมจะทิ่มอีกข้างหนึ่งนะ นี่ ที่มีข้างไม่มีไฟเห็นไหมฟิวส์มันขาด ก็คือไฟมันวิ่งมาจากข้างนี้แต่ไม่ผ่านตรงนี้มาเข้าข้างนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะดึงฟิวส์ตัวนี้ออกแล้วเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่นะตัวตัวสีน้ำเงินนะโอ้แม่งมองยากป่ะมองจากในกล้องเนี่ยอึ๊บ นี่สิบห้าแอมป์ตัวนี้ ดึงออก เรามาดูกันนะว่ามันขาดจริงไหมนะ เห็นไหม ฟิวส์ขาดเห็นไหม นี่แหละแล้วเราก็เอาสิบห้าแอมป์ตัวใหม่ใส่เข้าไปคืนที่เดิม ฮึบ อ่า โอเค มาลองดูซิว่ามันไฟมาหรือยัง เช็คที่จุดบุหรี่กัน ฮึบ ปลายไขควงทิ่มลงข้างในนะแล้วก็ ขั้วลบทิ่มข้างๆ นี่มาละ ไฟติดละ โอเคเป็นอันใช้ได้ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการย้ายปลั๊กนะเดี๋ยวผมจะใส่ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะถอดชิ้นนี้ลงนะอันนี้ถอดไม่ยากเดี๋ยวจะดึงให้ดูเปิดเก๊ก่อน นี่เปิดเก๊ก่อนนี่ แล้วก็ ชิ้นนี้มันจะขบอยู่กับอันนี้ นี่ ต้องดึงอันนี้ออกนิดนึงไม่งั้นมันจะดึงอันนี้ไม่ได้ แต่ผมเคยดึงอยู่นะเดี๋ยวผมลองดูก่อน จำได้ว่าเคยดึงแล้วหลุดเลยนะ นี่ อันนิ้วอันนิ้วใส่ตรงนี้ นี่ อันนิ้วอันนิ้วเกี่ยวตรงนี้แล้วดึงออก ชิ้นนี้ก็จะหลุดออกมาเห็นไหม ชิ้นนี้จะหลุดมานิดนึง นี่ ดึงออกเลย อ่าโอเคข้างนี้ดึงออกไหม นี่ออกละ อึ๊บ ผมจำได้ว่ามันดึงออกได้เลยนะเดี๋ยวผมลองก่อน นี่หลุดแล้ว นะ นี่ออกมาละ ปลั๊กปลั๊กไฟอยู่นี่เห็นไหม ดึงอันนี้ออก นี่ปลั๊กต่อมันอยู่ตรงนี้ ล้วงแล้วบีบออกมาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะล้วงบีบมาให้ดูนะ อ่ะพี่กันอ๋อไม่เป็นไรพี่ได้อยู่นี่ เคี่ยวอยู่ไหนวะ หาเคี่ยวกัน นี่ เห็นไหมออกมาแล้ว ง่ายๆเลย สีขาวสายกาวสีชมพูสายไฟแล้วก็ แดงเข้าชมพูขาวเข้าอ่าดำเข้าขาวนะเดี๋ยวผมต่อแป๊บหนึ่ง ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เป็นแบบนี้นะนี่นะอย่างที่ผมบอกนะ สีแดงเข้าสีแดงเข้าสีชมพูเนี่ยชมพูม่วงม่วงเนี่ยแล้วก็สีขาวเข้าสีนี่นะ หัวอยู่ไหนวะเดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามันใช้ได้ นี่ อ่านี่ปลั๊กผมพันไปละ ถ้าอยากได้ตัวนี้ผมมีขายนะปลั๊กตัวเมียเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะผมจะบิดกุญแจนะแล้วไฟมันจะต้องติดนะ อ่าดูไฟนะเดี๋ยวนะ บิดกุญแจก่อน อ่าหนึ่งสองบิดกุญแจครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองกันอีกทีนะครับอันนี้อันเก่าเมื่อสักครู่ไฟไม่ติดนะเสีย ลองอันใหม่ดูครับ อ่าใส่ไปแล้วใช่ไหม บิดกุญแจแล้วมันต้องติดนะ อ่าเห็นไหมไฟมาแล้วใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราจะเดินสายใหม่ขึ้นไปนะหัวตัวผู้อันนี้มันเสียละ เดินสายขึ้นมาพันไว้ข้างบนเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะล้ออันนี้ออกก่อนนะสายเดิมเนี่ยนะ นี่ โอเค นี่ แล้วเราก็ลงมาทางนี้ทางนี้แล้วก็วนไปทางเดิมนะอย่างที่เคยทำเนาะ ขออนุญาตไม่ถ่ายนะไม่ถนัดครับทำงานมือเดียว ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหม จอเดินสายขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเก็บมาอันนี้ก็อยู่ตรงนี้ นี่ ตอนนี้เราก็เก็บชิ้นนี้ เหมือนเดิมครับเปิดแก้วมาก่อนมันจะได้มีที่จับ ชิ้นนี้ ขบชิ้นล่างนะต้องต้องยัดขึ้นอย่างนี้นะ นี่เห็นไหมมันมีให้ขบอยู่เห็นไหมเราต้องเกี่ยวเข้ามาอย่างนี้นะ เอาง้างชิ้นนี้หนีออกมานิดนึง นะ ดันเข้าไปปุ๊บแล้วเราก็กดนี้ลง เรียบร้อย เหมือนเดิม เรียบร้อยครับหลบที่จุดบุหรี่อ่ะรบกวนพี่ดับเครื่องหน่อยครับดับกุญแจหน่อย อ่ะพอดับกุญแจปุ๊บไฟตัดนะกล้องดับวิทยุดับเห็นไหม เรียบร้อยเท่านี้ครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ